สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยวที่ นาฝายคันทรีรีสอร์ทนะคะ อยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น สวยจริงๆค่ะ ใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกัน สวยมาก ธรรมชาติมากเลย ทุ่งนานะคะ นาข้าว นะคะ นะคะ วันนี้แดดร้อนนิดนึง แดดร้อนมากเลยวันนี้ สวยค่ะ สวยมาก ชอบมากเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเขานะคะ ภูเขาล้อมรอบเลย แต่ที่ชอบมากที่สุดนี่นะคะ ดิฉันชอบมากเลย ต้นข้าว นาข้าวกำลังเขียวชอุ่มเลย นะคะ ห้องพักที่นี่เขาก็น่ารักนะคะ ห้องพักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มมากเลย สีม่วงนวลสีถูกใจ <laughs> ราคาไม่แพงมากเกินไปนะคะ หลังห้องพักก็จะเป็นภูเขา มีนาข้าวเหมือนกัน ห้องพักนะคะ มองไปทางไหนก็จะเห็นนาข้าวนะคะ ซึ่งส่วนตัวนั้นชอบมาก นี่ค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ